ทีละสามฟุตสามฟุตสามฟุต
ครับ
พัตต์มากเท่าไหร่ได้สามฟุตสามฟุตสามฟุตได้เท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้เราทราบว่าเราปล่อยน้ำหนักได้ถูกต้องแม่นระยะ
ครับ
แล้วทำให้สโตรกลูกราบเรียบนุ่มนวล
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราพลาดหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย ต้องเริ่มต้นใหม่หมด
ใช่
มันกดดัน
โอ้ครับอันนี้ต้องทำให้ต้องแม่นระยะจริง
เราจำครับ อีกอยู่
ฮะไปลองซ้อมกันนะฮะ
นะครับ
โหดบ้างฮาบ้างมาครับ
ผมบ้างหาบ้างครับ
ฉันว่าเธอตั้งใจ
ก็เออ ใจ
ดูคลิปฮะ
ไปดูครับ ดูคลิปกันเลยครับ ดูครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
สาวคนนี้ครับกำลังจะบิด
โอ้
โอ้โหเป็นไอ้ที่ปล่อย
ย
paper chute นะฮะกลับด้านฮะ
ๆอ่า ผิด ผิดด้าน
มันดันลงใส่ผู้ชายแกร้องโอ้ยเลยครับ
ผิด ผิดด้านแล้ว
หนุ่มคนนี้ฮะกำลังดึงครับนี่ครับ
อร่อยเต็มดมเต้าเลยโอ้ย
สายยืดฮะ
มีคนจับ
แล้วพวกดันปล่อยสายใส่หลังฮะ
แฟนมั้ง
เต็มหลัง
โอ้เจ็บฮะ
อืม
อันนี้เจ็บฮะ
โอ้ยเจ็บ
อันนี้อีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้โห
โอ
กระโดดเหมือนจะทำอะไรสักอย่างฮะมันล้นนะแล้วโอ้ยเกือบจะหัวดีนะหัวไม่ลงฮะ
้ย โอ้ยโอ้ย หัวทิ่มเลย
อันนี้จักรยานไฟฟ้าปื๊ดโอ้โห
โอ้ย
ฆาตกรรมฮะ
ข้างหลังหนัก
ฆาตกรรมชัด
ฆาตกรรมฮะ
ข้างหลังหนัก
อันนี้ฮะ
ให้ดูอะไร
หกสูงหกสูง แต่พวกไปหกประตูฮะ
ๆหกแรกเลยครับ
แม่ผู้ชายฮะ ลืมล็อกครับ
ดู ครับ
มันไม่เข้าร่องไง
ประตูล็อก
ไปเลยฮะโอ้
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกบิดไม่เข้าร่อง
หายไป
อัน
ใช่ไหม
ทั้งประตูเลย
นี้ถ่ายลงโซเชียลฮะโอ้โห
โอ้ยเต็มเท้าเลย
ดาราลูกรัก อันนี้ฮะ
อ ร่อยโอ้ย
กะจะคล่อมหน้าครับ อันนี้ pole dance ใช่ไหมฮะ
ครับ
อือหือ
แต่ดันสองคนนะ
เออ
หักโอ้โหไม่หักก็ล้ม
อย่างนี้ก็หักสิฮะ มันเลยน้ำหนักครับแหมมีความสุขฮะ
ไม่พอ ติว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 
แหมน้ำต้มผักยังว่าหวาน
โอ้ย
อันนี้ครับดูดีๆฮะจะดับเทียนด้วยการ
เอาหัวตก
ปาดโอ้โห
ฟาดเต็มก็มาเลย
ตั้งใจแล้วอันนี้ตั้งใจไหมตั้งใจ
โอ้ ย
โอ้โหร้องร้องอุ้ยเลยอุ้ยนะฮะเต็มหน้าเลยฮะแหมนี่หนังสามมิติ
อืม
อันนี้ครับกลางสายลมสองเราชายหาดว้าบ
ปล่อยไหมโอ้โ
โอ้ยดีนะผู้
โอ้ย
ห
อุ้ยอันนี้ผู้หญิงมี basic นะ ดูจังหวะลงฮะเหมือนจะเสียท่านะแต่ว่ายังโอ้โหแหกขาสวยงามฮะ
น่าจะเป็นนักกีฬาเพราะขาเนี่ยแนบชิดเลยนะ
เจ็บน้อยเจ็บน้อยแต่เจ็บนะนะฮะอ่ะนะครับผม
อ่า อืม
อย่าหาทำนะฮะ
ยังแจกเสื้อหลีสองตัวเช่นเคยคุณผู้ชมเข้าไปตอบคำถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทใน
เจ็บเลย
Facebook ของคุณนะฮะ
อ่า
พี่นุเล่น Facebook ไหมฮะ เล่นใช่ไหม
ยังมี
วันนั้นพี่ตั้ง status อันนี้ใช่ไหม ที่บอกว่าที่ผมเข้าไปอ่านแป๊บหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะเขาตั้ง status นะ
เหรอ
ไม่มีใครรู้หรอกว่านุอร่อยแค่ไหนนอกจากยุงที่บ้านนี่จริงไหมอันนี้จริงไหม
อืม
โอ้ย
จริงไหมอันนี้แล้วลบไปอ่ะผมเห็นแวบๆรู้จริงป่ะ
ไม่น่าใช่พี่นุเพราะ
แบบ
เออ
ว่ายุงที่บ้านพี่นุมันเข้าไม่ได้มัน
ไม่มีใครรู้หรอกว่านุอร่อยแค่ไหนนอกจากยุงที่บ้านนี่ จริงมั้ยเนี่ย
อะไรเนี่ย
เขินๆไม่ปฏิเสธนะเดี๋ยวรอติดตามเขาต่อไปสัปดาห์หน้าเป็นไงวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
นะ
เจอกันใหม่ครับโอเคไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้เวลาห้าทุ่มสิบนาทีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเวลาห้าทุ่มสิบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ
คืนนี้มิสเตอร์กูรูมีคำถามมาถามแฟนๆรายการเช่นเคย คำถามไม่ยากเลย